หอบอีหยังไปใส่แล้วนั่นนะ
เอาหมูยอ
เอาไปใส่
เอา ไปขาย
ในสวนทุเรียนนี่นะ
เมียนนี่สิมาขายอยู่ใต้ต้นทุเรียน
มันสิบ่ตกใส่หัวบ่หั่นนี่
ขายจั่งใด๋ตัวหมูยอข่อยเนาะ ปีนกกทุเรียนขายกันได้ตัว
ปีนมันกันนะ
เอามาจักว่าบอกลิ้นว่าอีหลี โปรช่วงนี้สิ้นเดือนมีโปรหลายอย่างแฮงเบิ่งที่ละหอบมา เบิ่งมาเบิ่ง
ใส่ได้อีหยังมาแน่
คือเบิ่งพี่อันนี้ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมใช่ไหม นี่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  ซื้อสองแท่ง ให้อีกสามแท่งรวมกันเป็นห้าเลือกรสชาติได้หาแท่งเนี่ยหมูยอไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมรวมยำด้วยหนึ่งขวดแต่ว่าช่วงสิ้นเดือนจะมีของให้ด้วยหนึ่งอย่างบ่แม่นหมักทุเรียนเด้
เอานึกทุเรียน
บ่แม่น มีกุนเชียงหมูครึ่งกิโลให้ไส้กรอกแพ็คละครึ่งกิโลแล้วก็นี่ส้มหมูแหนมหมูพวงหนึ่งห้าห่อหมูยอห้าแท่งน้ำยำหนึ่งขวดส้มหมูไส้กรอกและก็กุนเชียงเลือกได้ตามใจชอบเป็นนะครับกดตะกร้ามุมซ้ายมือมีคูปองส่วนลดจูเลือกเอาได้เลย